สวัสดีค่ะวิดีโอคลิปนี้นะคะจะมาแบ่งปันในเรื่องของการถักเสื้อสีขาวตัวนี้นะคะ ถ้าใครที่เคยติดตามช่อง YouTube งานประดิษฐ์งานโครเชต์ by ครูพี่แอ๋วจะเห็นว่าลักษณะของเสื้อจะคล้ายกับเสื้อสีเหลืองที่เคยสอนไปแล้วนะคะ คือลักษณะของเสื้อจะมีสองลาย ลายแรกก็จะเป็นลายสับปะรดนะคะ ลายที่สองก็จะเป็น ลายดอกเล็กๆนะคะ ลักษณะของเสื้อจะเป็นเสื้อคอปาด นะคะ อันนี้ ตัวเสื้อไอ้ตรงคอเสื้อเนาะจะเป็นลายสับปะรด แล้วก็ตัวเสื้อก็จะเป็นลายดอกเล็กๆนะคะ แขนก็จะเป็นแขนย้วยบานหน่อยๆ ซึ่งอสอดคล้องกับ สะโพกนะคะ สะโพกเราก็จะทำตัวเสื้อบานหน่อยๆลักษณะการทำนะคะ เสื้อตัวนี้ก็สามารถที่จะถักให้เป็นเสื้อหรือเราสามารถที่จะถักลงมานะคะ ให้เป็นเดรสยาวตามชอบเลยก็ได้นะคะ จะประมาณเหนือเข่าหรือว่าเลยเข่าหรือว่ายาวลงมาเลยก็ได้ แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามวิธีทำใน อี พี หนึ่งนะคะ